สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังค่ะ น่าสงสารมาก อาชีพล่าสุดหลังกราบลา เปิดอาชีพใหม่คนขับรถทัวร์ไหว้แม่ย่านางรถ สงสารมาก ชาวโซเชียลแห่ให้กำลังใจ หนุ่มขับรถทัวร์ที่บึงสามพัน หลังโพสต์ก้มกราบลาแม่ย่านางรถเป็นครั้งสุดท้าย อำลาอาชีพด้วยความใจหาย เพราะรถไม่ได้วิ่ง ทำให้ไม่มีรายได้ ดูแลภรรยาป่วยติดเตียง จากกรณีมีผู้ใช้เฟซบุ๊กที่ใช้ชื่อว่า พิษณุ ธนสัง ได้โพสต์รูปตัวเองก้มกราบ ลารถโดยสารประจำทางของบริษัทแห่งหนึ่ง ในจังหวัดเพชรบูรณ์ พร้อมระบุข้อความว่า กราบลาก่อนนะแม่ ชีวิตลูกแย่ พาแม่ไปต่อไม่ไหวจริงๆ ลงในเฟซบุ๊กส่วนตัว หลังจากโพสต์ดังกล่าวถูกโพสต์ออกไป ได้มีคนเข้าไปกดแชร์ และให้กำลังใจเป็นจำนวนมาก เช่น รถที่นั่งกลับบ้านช่วงเทศกาลเป็นประจำเลยค่ะ สู้ๆนะคะ สู้ๆนะคะ ครั้งหนึ่งก็เคยร่วมงานกับพขร.ทุกท่านมาค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ที่บ้านยังมีที่นาที่ดินทำกินกันต่อไปค่ะ น้ำตาจะไหล ความรู้สึกเดียวกันเลยค่ะ แม่ต้องเข้าใจค่ะพี่ สู้ๆ เป็นกำลังใจให้ ไม่รู้จะปลอบยังไงดี ดูแลรักษาสุขภาพให้ดีด้วยนะครับ เมื่อวันที่ 27 กรกฎาคม 64 ผู้สื่อข่าวรายงาน ได้ติดต่อไปยังผู้ใช้เฟซบุ๊กดังกล่าว ทราบชื่อคือนายพิษณุธนสัง อายุ 48 ปี ชาวบ้านในหมู่บ้านราหุล ตำบลบึงสามพัน อำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์ เปิดเผยว่า ตนเองมีอาชีพเป็นพนักงานขับรถโดยสารประจำทาง สายกรุงเทพภูเรือ หมายเลขทะเบียน 10-1523 เพชรบูรณ์ ของบริษัทแห่งหนึ่ง ในตัวจังหวัดเพชรบูรณ์ หลังจากเริ่มมีการแพร่กระจายของโควิด-19 บริษัทก็มีคำสั่งให้หยุดวิ่งรถเป็นระยะระยะ และลดจำนวนเที่ยวรถลง เหลือวันละ 2 รอบ กระทั่ง 17 กรกฎาคม 64 ที่ผ่านมา บริษัทได้มีการประกาศให้หยุดวิ่งรถโดยไม่มีกำหนด ทำให้ตนไม่มีรายได้มาเลี้ยงครอบครัว เมื่อวันที่ 16 กรกฎาคม 64 ตนจึงตัดสินใจเดินทางไปที่บริษัทเพื่อทำเรื่องลาออก และขอรับเงินประกันก้อนสุดท้ายจำนวน 30,000 บาท เพื่อมาใช้จ่ายในครอบครัว ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะได้รับเงินก้อนนี้เมื่อไหร่ หลังจากนั้นตนได้เดินไปที่ลานจอดรถ และทำการก้มกราบลาแม่ย่านางรถ ซึ่งตลอดระยะเวลา 6-7 ปีที่ผ่านมา รถคันนี้ทำให้ตนมีเงินมาเลี้ยงดูครอบครัว เปรียบเสมือนบ้านอีกหลังของตนเอง ซึ่งทำให้ตนรู้สึกใจหายเป็นอย่างมาก ไม่คิดว่าวันหนึ่งต้องมาบอกลารถคันนี้ไป ซึ่งไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้กลับมาขับอีกไหม หนุ่มอดีตโชเฟอร์รถทัวร์กล่าว นายพิษณุยังกล่าวด้วยว่า ในระหว่างนี้มีคนแนะนำให้ตนไปขับรถรับจ้าง รับส่งน้ำแข็งรายวัน ได้วันละ 320 บาทที่อำเภอหนองไผ่ เพื่อให้มีรายได้มาจุนเจือครอบครัวที่อยู่อาศัยด้วยกัน 6 ชีวิต ซึ่งก็ไม่เพียงพอกับค่าใช้จ่าย เพราะอยู่กันคนละอำเภอกับที่บ้าน แต่ตนก็ต้องอดทนสู้ต่อไป เพราะไม่มีทางเลือก และขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาให้กำลังใจตน ทำให้ตนมีกำลังใจที่จะสู้ต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ กรุณากดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระแสข่าวดังด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ